นี่คือทีวีดีไซน์กรอบรูป พร้อมขาตั้งเคลื่อนที่ได้ TCL NXTFRAME TV งานศิลป์พร้อมเสิร์ฟครับ สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ ประเดิมปี 2025 เนี่ยด้วยทีวีซีรีส์ใหม่จากทาง TCL นะครับ ก็คือ Next Frame TV A300 Pro รุ่นนี้เลยเห็นไหม เป็นทีวีดีไซน์กรอบรูปนะครับ พร้อมขาตั้งเคลื่อนที่ได้สวยเลยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยที่กำลัง plan ซื้อทีวีเข้าบ้านนะครับ เป็นตัวใหม่เลยแหละนะครับ ก็ไม่อยากจะให้ทีวีเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นหนึ่งที่ตั้งทื่อๆเอาไว้ถูกต้องไหมครับ แต่ก็อยากให้มันเนี่ยสามารถทำหน้าที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นสวยนะครับ เอาไว้ประดับบ้าน show off แล้วก็บ่งบอกความเป็นตัวตนของเราได้ด้วย ซึ่งเจ้า Next Frame TV เนี่ยมันถือว่าถูกออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้เลยครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขามาทั้งหมด 2 ขนาดด้วยกันนะครับ ได้แก่ไซส์ 75 นิ้ว ตัวนี้เลยที่ผมได้มารีวิว แล้วก็ไซส์น้องเล็กอย่าง 55 นิ้วครับ คือดีไซน์เนี่ยเอาตรงนะ สวยตั้งแต่แบบเริ่มต้นเลยแหละ คือดูกล่องแพ็กเกจของเขาก่อนนะครับนี่ดูดีมีสีสันเลยนะ เมื่อเราแกะกล่องออกมานะครับ เราสามารถติดตั้งเจ้า Next Frame TV เนี่ยได้ 2 แบบด้วยกัน อย่างแรกเลยคือ เราสามารถเอาตัวทีวีกรอบรูปตัวเนี้ยไปแขวนแนบชิดติดกับผนังได้นะครับ แล้วมันก็จะแบบดูแนบชิดเลยแหละ ด้วยขาแขวนแบบพิเศษของเขาเห็นไหมมันเหมือนกรอบรูปจริงๆนะฮะที่อยู่ในแกลเลอรี่เลยครับ ถือว่าออกแบบมาสวยมากนะ แล้วก็อย่างที่ 2 คือขาตั้งแบบล้อเลื่อน ซึ่งเขาแถมมาให้พร้อมกับตัวทีวีเลยครับ เห็นไหมพอเป็นแบบนี้เนี่ยเราสามารถเคลื่อนย้ายเจ้า Next Frame TV ไปไว้ตามมุมต่างๆของบ้านได้อย่างอิสระเลยนะครับ แล้วก็ตัวล้อของมันเนี่ยสามารถกดล็อกได้ด้วยนะ ส่วนการติดตั้งตัวถาดเนี่ยทำได้ทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกเนี่ยคือแบบที่ผมสาธิตอยู่เลย คือเอาตัวถาดวางไว้ที่ด้านหน้าแบบนี้เห็นไหมครับ ก็ยกลำโพง soundbar วางไปแบบตรงๆแบบนี้ได้เลยครับ ก็จะมีข้อดีนะคือในกรณีเราอยากจะอัปเกรดลำโพง soundbar เนี่ยไปเป็นรุ่นอื่นอ่ะมันก็วางในตำแหน่งนี้ได้เลยครับ และแบบที่2เนี่ยคือเราสามารถสลับเอาตัวถาดไปไว้ที่ด้านหลังแบบนี้ได้ด้วยเห็นไหมเอาไปซ่อนไว้ที่ด้านหลังเลย ฉะนั้นเนี่ยเรามีอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่เรามีโอกาสได้หยิบฉวยแล้วก็ใช้ แต่ว่าอยากจะซ่อนไว้ให้มันเนียนสายตาเนี่ยพวกรีโมทก็ดี หรือพวกปลั๊กรางปลั๊กพ่วงก็ดีนี่ก็เก็บไว้ตรงนี้ได้เลยครับ ส่วนตัวลำโพง soundbar เนี่ยก็สามารถยึดน็อตเข้าไปที่ด้านหน้าตามคู่มือได้เลย เห็นไหมการติดตั้งแบบเนี้ยจะเป็นที่นิยมกว่าด้วยนะครับ เพราะว่ามันดูสวยงามแบบ clean สายตาดี ฉะนั้นเราชอบแบบไหนให้เลือกแบบนั้นครับ แล้วพอเรามาดูดีไซน์ดีๆ เห็นไหมมันดูสวยชิคเลย แล้วก็โล่งๆโปร่งๆ ถูกต้องไหมครับ หลายท่านก็จะมีความกังวล เอ๊ะ เวลาเราพวกร้อยสายสัญญาณเนี่ยสายไฟ HDMI ก็ดี มันจะดูรกรุงรังหรือเปล่านะครับ การออกแบบของเขาเนี่ยทำได้ดีเลยบริเวณด้านใต้แล้วก็บริเวณขาตั้งเนี่ยเขามีการเผื่อช่องร้อยสายสัญญาณนะครับให้เราเก็บซ่อนได้เนียนๆด้วยเห็นไหมแบบนี้มันก็จะดู clean เลย อันนี้ขอปรบมือดังๆให้ทีมดีไซเนอร์ครับ ทีนี้มาดูสีของกรอบรูปกันบ้างนะครับ แบบ original ที่เขาให้มาติดเครื่องเนี่ยก็จะเป็นสีขาว Lunar White แบบนี้เห็นไหมก็จะเป็นครบทั้งสีด้านเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคือทาง TCL เนี่ยเขาก็ใจดีนะครับแถมกรอบสีพิเศษมาให้เราฟรีๆอีก1เซตด้วยกันนะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อน Dawn Beige ขอดูตัวอย่างหน่อยจ้านี่นะครับสีน้ำตาลอ่อนเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็หลายท่านเนี่ยถามติดตั้งยากหรือเปล่าต้องขันน็อตหรือเปล่าคำตอบคือไม่ต้องนะครับผมพลิกให้ดูที่ด้านในแบบนี้เห็นไหมมันเป็นแถบแม่เหล็กเลยนะครับถูกติดตั้งเอาไว้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถติดเข้ากับตัวเฟรมของทีวีได้อย่างง่ายดายคลิปเข้าไปแล้วก็ติดให้ครบทั้ง4ด้านแบบนี้เลยครับ และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีกรอบสีน้ำตาลเข้มแล้วก็สีเขียวมิ้นท์เนี่ยให้เราได้เลือกซื้อเพิ่มได้ด้วยนะครับ ส่วนดีไซน์ด้านหลังเห็นไหมครับแผ่นหลังเขาจะมีลักษณะเป็นลอนๆแบบนี้นะฮะเขามีที่มาที่ไปนะครับเขามีแรงบันดาลใจเนี่ยจากเสาทรงโรมันนะครับเอามาออกแบบแผ่นหลังของเขาแบบนี้เลย แล้วก็พวกพอร์ตช่องต่อต่างๆเห็นไหมครับก็จะมีฝาหลังปิดให้ด้วยนะ พวกตัวสำคัญสำคัญเนี่ยให้มาครบนะครับผมขึ้น list ไว้ให้ตามนี้ไฮไลท์คือ HDMI นะครับมีเวอร์ชัน 2.1 ที่รองรับ 4K 114 Hz ด้วยแล้วก็รองรับ eARC ด้วยครับส่วนลำโพง soundbar ที่ตั้งตระหง่านอยู่ด้านหน้านี้อันนี้ต้องใช้คู่กันนะเพราะว่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนเรื่องเสียงนะครับก็เป็นแบรนด์หรู luxu จากเดนมาร์กอย่าง Bang & Olufsen นะครับมาร่วม featuring นี่แหละจะสังเกตได้เลยก็จะเป็นสีขาวนะครับเข้าคู่กันได้ดี มาดูรีโมทกันบ้างนะครับนี่เขาใจป้ำให้มา2อันนะครับอย่างด้านขวาของทุกท่านเนี่ยก็จะเป็นสีดำอันนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับรีโมท Google TV ปกตินี่แหละส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นสีขาวปุ๊กปิ๊กน่ารักแบบนี้นะครับผมขอเรียกว่ารีโมทรักโลกนะครับเพราะว่าเขาทำจากวัสดุรีไซเคิลจากกากของชานั่นเองนะครับสังเกตใกล้ๆเนี่ยก็จะมี glitter ให้เราเห็นด้วยนะครับ มาดูปุ่มที่รีโมทกันบ้างนะครับอย่างพวกปุ่ม Home เนี่ยปุ๊บ เข้าสู่เมนูหลักของ Google TV ตรงนี้พวกเราคุ้นเคยกันดีเห็นไหมครับแอปพลิเคชันดูหนังและซีรีส์เพียบเลยนะฮะแล้วก็อีกปุ่มหนึ่งเนี่ยอยู่ด้านซ้ายบนนะครับเป็นปุ่มลัดเข้าสู่โหมดรูปภาพได้อย่างรวดเร็วปุ๊บนี่จะเป็นโหมดที่รวบรวมนะครับพวกงานศิลป์ต่างๆเนี่ยไว้มากมายหลายร้อยชิ้นนะครับก็จะมีทั้งพวกงานภาพวาดนะครับงานรูปวิวทิวทัศน์ตลอดจนพวก digital art ต่างๆผมลองกดเข้าที่โหมดอย่าง Museum ก่อน Museum เนี่ยก็จะรวบรวมพวกผลงานระดับ masterpiece เลยแหละนะฮะ ของศิลปินชื่อดังไว้อย่างมากมายนี่อย่าง Starry Night ของคุณวินเซนต์แวนโกะนะครับ ตลอดจน รูปดอกทานตะวันของคุณคลอดโมเน่นะครับ แต่ผมเอาแบบ basic พื้นฐานเลย เอารูป Starry Night ให้ทุกท่านลองดูดีกว่านะครับ เอาเป็นรูปแรกนะ ปึ๊บ นี่ ก็กดขึ้นมาแสดงเป็น wallpaper แบบนี้ได้เลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยเราสามารถ config เราจะเลือกเพลงประกอบให้มันคลอคลอตามแบบนี้ก็ทำได้นะครับ รวมถึงขนาดนะครับของเฟรมที่เป็นเฟรมล้อมกรอบด้านนอกแบบนี้ก็สามารถเลือกได้เห็นไหมครับ ก็เลือกตามที่เราชอบได้เลยผมเอาอันนี้แล้วกัน ถือว่ากำลังดีนะครับ แล้วก็รวมถึงพวกสีของกรอบด้วยนะ และสุดท้ายคือพวก texture บริเวณตัวกรอบสีขาวด้านนอกครับ และสังเกตดีๆนะครับ ตัวผิวจอของเขาเนี่ยเป็นเนื้อจอแบบ matte นะครับ matte เนี่ยก็คือจอด้าน พอเป็นจอด้านแบบนี้เนี่ยประโยชน์ที่ได้เนี่ยคือเรื่องของความสมจริงครับ มันมีความใกล้เคียงกับผืนผ้าใบที่เขาวาดรูปลงไปจริง ๆ นั่นเอง และอย่างที่บอกนะครับคือเราชอบรูปไหน เราก็สามารถเซตค่าให้รูปนั้นเนี่ยตั้งขึ้นมาเป็น wallpaper ได้นะครับ นอกจากงานภาพนิ่งแล้วนะครับ มันยังมีงานศิลป์แบบภาพเคลื่อนไหวด้วย โอ้ ถือว่าเป็นมิติใหม่ของงานศิลป์นะ อ่ะ มาดูกันนี่ ไปที่โหมด Masterpiece Alive เห็นไหม มันจะมีkeyword คือคำว่า alive นะครับ แปลว่ามีชีวิตจริง นี่ผมลองเลื่อนให้ดู ก็จะมีหลายรูปให้เราเลือกนะฮะ แต่ผมขออนุญาตเลือกเป็นภาพ Starry Night อีกแล้ว แต่เป็นเวอร์ชันพิเศษนะครับ Over the Rhone นะฮะ บนแม่น้ำโรนนั่นเองเนี่ย เหนือท้องฟ้าขึ้นไปแบบนี้เลย เห็นไหมมันจะมีพลุนะครับ จุดประกายแบบนี้ขึ้นมา มันทำให้ภาพของคุณวินเซนต์แวนโกะเนี่ยมันดูมีชีวิตชีวาขึ้นด้วยครับ ถือว่าเป็นมิติใหม่เลยนะ อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ คือเราสามารถใช้ AI เนี่ยในการ generate รูปในแบบฉบับที่เราต้องการได้ด้วยนะครับ ก็คือเรามาที่โหมด AI Art ตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็สามารถเลือกตาม guideline ที่เขาให้มาได้เลยเป็นเมนูแบบนี้ครับ อย่างผมเนี่ยเลือก Mysterious นะครับ คู่กับคำว่า Mountain อ่ะ มันก็จะ gen ภาพออกมาเป็นภูเขาลึกลับในเมืองลับแลแบบนี้ โอ้โห อันนี้ art เลยนะครับ เราก็สามารถกด save ภาพเนี่ยที่เขา gen ออกมาเนี่ยไว้ในคลังภาพของเราได้ด้วย แล้วก็เราสามารถใช้ AI เนี่ย gen รูปใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยได้มากกว่า 100,000 รูปเลยนะ และสุดท้ายเนี่ยเราสามารถส่งรูปภาพจากมือถือของเราเนี่ยไปแสดงบน Next Frame TV ได้ด้วยนะครับทำผ่านแอป TCL Home เลยนี่สแกนเข้าไปนะครับ แล้วก็โยนรูปขึ้นไปแบบนี้เห็นไหมอย่างผมเนี่ยก็แสดงรูปภาพสะพาน Harbour Bridge นะฮะในซิดนีย์ออสเตรเลียมาสวยเลยนะครับ ตลอดจนโชว์รูปตัวเองขึ้นมาแบบนี้ก็ได้เช่นกัน โอ้โห นี่เท่ไม่เบาเลยนะครับ อย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลย หรือจะให้เขาเนี่ยแสดงพร้อมกันหลาย ๆ รูปนะครับ แล้ว run ภาพแบบ slideshow แบบนี้เห็นไหมถือว่าเป็นกิมมิคที่กิ๊บเก๋เลยนะครับ นี่ถ้าเราเนี่ยเอาไปใช้นะครับ เป็นจอ Presentation รูปแต่งงาน ผมว่านิ้งเลยนะ เข้ากับเฟรมสีขาวและขาสีขาวแบบนี้เห็นไหมดูละมุนเลยครับ หมายเหตุไว้นิดนึงนะครับว่างานศิลป์ต่างๆเนี่ยที่อยู่ใน TCL Next Frame TV เนี่ยเขาให้เราใช้งานฟรีนะครับไม่ต้องไปเสียเงินซื้อหรือว่ากด Subscribe ครับเป็นข้อดีเลยนะ ความเป็นกรอบรูปงานศิลป์เนี่ยก็ดีนะครับส่วนความเป็นทีวีก็ยังต้องได้อยู่นะครับเจ้า Next Frame TV เนี่ยก็ถือว่าเรื่องคุณภาพของภาพทำได้ตามมาตรฐานของทีวีเกรด QLED นะอย่างความละเอียดหน้าจอเนี่ยเขาอยู่ที่ 4K Ultra HD นะครับแล้วก็รองรับ HDR แบบ Dolby Vision ด้วย ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 401 นิตครับแล้วก็ขอบเขตสีเนี่ยทำได้อยู่ที่ 93.6% ของมาตรฐานโรงหนัง DCI P3 ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรา browse นะฮะดูหนังแล้วก็ซีรีส์เนี่ยตาม Google TV เนี่ยอย่างพวกแอปอย่าง Netflix Disney Plus นะครับหรือพวก Apple TV ต่างๆเนี่ยเราก็จะดูหนังแบบ 4K Dolby Vision ได้เช่นกันครับ และด้วยความเป็น Google TV เนี่ยคือเรื่องแอปพลิเคชันในการดูหนังซีรีส์แล้วก็กีฬาเนี่ยอย่างพวกฟุตบอลต่างๆเนี่ยก็การันตีความครบครันอยู่แล้วครับส่วนด้าน gaming เนี่ยก็รองรับ 4K 144 Hz นะครับแล้วก็รองรับฟีเจอร์อย่าง AMD FreeSync Premium Pro ด้วยค่า Input Lag ก็ต่ำนะครับตอบสนองได้ว่องไวโดยรวมเนี่ยก็ถือว่ารองรับด้าน gaming นะฮะแบบเหลือๆครับ และสุดท้ายท้ายสุดนะครับมาดูลำโพง soundbar ตัวนี้กันบ้างดีกว่านี่เป็นระบบ 3.1.2 Channel นะครับจาก Bang & Olufsen หรือว่า B&O from ประเทศเดนมาร์กนั่นเองก็เป็นแบรนด์เครื่องเสียงนะฮะสุดหรูเลยนะครับเขาก็มา collab เนี่ยกับทาง TCL ครับ เขาให้มาทั้งหมด2 unit นะครับก็คือตัวบาร์หลักแล้วก็ซับวูเฟอร์ด้านล่างเป็นแบบไร้สายด้วยนะครับจะทำการเชื่อมต่อกับตัวทีวีอย่างอัตโนมัติเลยครับคุณภาพเสียงโดยรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับเสียงอิ่มแน่นเบสมีน้ำหนักนะครับแล้วก็ฟังสบายนะครับตามสไตล์สแกนดิเนเวียนแล้วก็เราสามารถเนี่ยเข้าไป config นะสไตล์เสียงที่เราต้องการเนี่ยแบบเพิ่มเติมได้ที่เมนู Biosonic ตรงนี้ครับเลือกตามกราฟได้เลยผมลองให้ฟังเสียงกันดูนะ
미쳐 날뛰어 기분이 up and down. You got me like crazy, crazy, crazy love. 나도 내가 out of control.
แต่ติดหมายเหตุไว้นิดนึงนะครับว่า soundbar ตัวเนี้ยมันอาจจะไม่ได้รองรับระบบเสียงอย่าง Dolby Atmos นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคือถ้าเรามาดูใกล้ๆเห็นไหมเราจะสังเกตเห็นลำโพงด้านบนของตัว soundbar นะครับเรียกว่า Sky Channel ลำโพง2ชิ้นเนี่ยจะเป็นตัวจำลองเสียงด้านบนนะครับทำให้มันมีมิติโอบล้อมด้านบนมากยิ่งขึ้นนั่นเองก็เป็นการเสริมอรรถรสครับ ข้อดีเนี่ยผมเล่าให้ฟังไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้มาดูข้อสังเกตของ TCL Next Frame TV กันบ้าง อย่างแรกเลยนะครับว่าตัวทีวีเนี่ยถ้าเป็นตัวเพียวๆของมันเลย มันจะไม่มีลำโพงมาให้เหมือนทีวีเครื่องอื่นนะครับ จะต้องใช้เคียงคู่กับ soundbar ที่เขาแถมมาให้คู่กัน หรือว่าถ้าอยากจะใช้ soundbar นอกเนี่ยก็สามารถต่อผ่านพอร์ต HDMI eARC ที่ด้านหลังได้ครับ อย่างที่2นะครับเรื่องของการติดตั้งก็ทำได้ 2 แบบนะครับ คือเราเลือกแขวนผนังนะครับผ่าน wall mount หรือจะตั้งบนขาตั้งล้อเลื่อนแบบนี้เท่านั้นครับ และในส่วนของอุปกรณ์เสริมนะฮะอย่างขาตั้งโต๊ะเนี่ยในอนาคตอันใกล้เนี่ยเขาก็จะมีจำหน่ายแยกด้วยนะครับ ยังไงก็ลองติดตามดูกันได้นะ มาดูราคากันบ้างนะครับสำหรับ TCL Next Frame TV A300 Pro ขนาด 55 นิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ 44,990 บาท ส่วนขนาด 75 นิ้วตัวนี้จะอยู่ที่ 71,990 บาทครับ แล้วก็ขอย้ำอีกทีนะครับ มันเป็นราคาตั้งนะ ส่วนราคาจริงเนี่ยตามหลักมันจะเพลาลงกว่านี้สักขยักหนึ่งอยู่แล้ว โปรดตรวจสอบราคา final ณจุดขายนะครับ หรือว่าถ้าต้องการลายแทงเนี่ยก็ตามลิงก์ด้านล่างไปได้เลยครับ ส่วนราคาของตัวขาตั้งแบบล้อเลื่อนสีขาวแบบนี้นะฮะก็จะอยู่ที่ 10,990 บาทครับ ก็จัดว่าเป็นทีวีอีกหมวดหมู่หนึ่งนะครับที่ TCL เนี่ยเขาแตกแขนงออกมาเห็นไหมเป็นทีวีหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ชิ้นสวยที่ใช้ตกแต่งบ้านได้ เป็นงานศิลป์พร้อมเสิร์ฟนะครับและที่สำคัญเนี่ยยิ่งมาเคียงคู่กับขาตั้งล้อเลื่อนแบบนี้ มันยิ่งทวีคูณนะครับความอเนกประสงค์ในการใช้งานขึ้นเพียบเลย ผมเชื่อว่านะครับมันจะเข้าไปอยู่ในหัวใจของหลาย ๆ ท่านที่รักการตกแต่งบ้านครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ TCL Next Frame TV ถ้าท่านไหนชอบคลิปเนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ